กราบสวัสดีนะครับชาวอีสานบ้าเปสกันทุกคนเลยนะครับก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมสันติโนหนึ่งนะครับโอเคมื้อนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมสิมารีวิวทีมนะครับทุกคนกันเนื่องจากนะครับเออน้องๆหนูๆเรียกร้องเข้ามานะครับว่าพี่สันติเออรีวิวทีมให้เบิ่งแน่นะครับทุกคนก็เอาเป็นว่ากาคลิปนี้นะครับเป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมจะมารีวิวเด้อทุกคนกาผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับกานานอยู่เด้อทุกคนแต่ว่ารอบนั้นอ่ะเออกับรอบนี้บ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ารอบเนี้ยมีนักเตะเยอะแยะเลยนะครับกูจะบอกให้เออโอเคนะครับกาบ่พูดมากนะครับเดี๋ยวผมสิมาจัดทีมให้เบิ่งก่อนเด้อ อ่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่านักเตะหนึ่งร้อยผมกะมีหลายอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมสิมาจัดทีมหนึ่งร้อยให้เบิ่งก่อนละกันนะครับทุกคนอ่าอิมปะแป๊บนะครับ กันนั่นแหละนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อแล้วก็ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับทุกคนก็มีขายเยอะมากหลักร้อยจนหลักพันนะเออ โอเคนะครับเปดี้นะครับทุกคน ตาใครที่ว่าทีมผมสวยนะครับก็เม้นมาหน่อยนะครับทุกคนกดหนึ่งมานะครับงามบ่ทุกคน นักเตะหนึ่งร้อยนะ อ่าโอเคแต่ว่ามันก็ยังบ่เสร็จเด้อทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะเอ้ยโดรานินโยมันมีนี่หว่าทุกคน โดรานินโยว่ะ ถ้าว่ามันบ่มีหม่องเข่าแล้วว่ะทุกคนเราต้องเปลี่ยนแผนว่ะทุกคนเออเดี๋ยวเอามาราโดน่าเข้าก่อนละกันนะครับทุกคน อ่าประมาณนี้ละกันนะครับโอ้โหจัดวัดเยอะอยู่นะ งามว่ะทุกคน ก็บอกเลยนะครับว่าถ้าพี่รีวิวทีมนี้จบนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอันนี้ต่อนะอ่า อาร์ โอ วี นะครับกันเนื่องจากนะครับมีคนถามมาเยอะนะครับว่าเล่นบอเออประมาณนั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวเขาเปลี่ยนแผนก็เดินเปลี่ยนแผนก็เดินทุกคนตะกี้บอกโดรานินโยมันเข้าไม่ได้นะทุกคนเขาก็ต้องเปลี่ยนแผนเนี่ย เอาเอ็มปะแป๊บครับโรนัลโดนะครับทุกคน อ่ะโอเค เยอะครับทุกคนเดี๋ยวกาจะกลายเป็นการธรรมดาแล้วเดินในปีหน้าเด้ คันเฮาบ่รีวิวตอนนี้มันกะบ่ได้รีวิวล่ะครับทุกคน <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เจ็บคอเจ็บคอ เอาไปครับมาคันแรดฟอร์ดนะครับทุกคน อ่าโดรานินโยลองครับแทนกาก้านะกาก้านี่กาหนึ่งร้อยบอกว่าเออหนึ่งหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับถ้าเราใส่ซุดของอันนี้แหมเอซีมิลานแหมทุกคน แต่ว่าเราใส่ซุดบาซ่าดีกว่านะครับทุกคนอ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับนักเตะหนึ่งร้อยของผมเด้ทุกคน สวยอยู่นะ สวยอยู่เด้อ อ่ะโอเคนะจะเบิร์ดแล้วนะครับอ่ะ แต่ว่ามันยังมีเมสซี่อีกปีหนึ่งนะครับของปารีสเนี่ยเออ เอาลงดีบอว่าทุกคน เมสซี่ว่ะทุกคน มันร้อยหนึ่งอู้บอลลงดีกว่านะครับเอาบอกปีไอคอนลงดีกว่านะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับทีมของผมเนี่ย โอ้โหจัดว่าสวยอยู่นะ เอ้ยอาโนว่ะเอาอาโนลงดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็เดวี่นะ แล้วก็ใครอีกว่าเอาบอกตัวนี้ละกันนะครับทุกคน อ่ะ โกกับเป็นใครอ่ะโอบักละกันนะครับทุกคนอ่ะจัดว่าสวยอยู่นะครับทุกคน ก็นั่นแหละนะ ไอคอนก็มีประมาณนี้แต่ว่าไอคอนเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าใดนะ ก็มีแบ็คแฮมนะครับทุกคนแบ็คแฮมก็มีนะ อ่ะโอเคนะครับจัดครับเลวานลงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับทุกคน สวยปะทุกคนว่าสวยปะ โอ้โหแม่ง เสียดายแบบฟิวเจอร์มันเล่นได้แค่ปีเดียวเนาะถ้ามันเล่นแบบตลอดชีพเนี่ยแม่งโคตรดีเลยนะทุกคน อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับนักเตะทั้งเบิร์ดของผมเด้อ อ่ะประมาณนี้ครับ เออนักเตะอีกตัวหนึ่งนะครับของผมมันเป็นอ่าบอกอีกอย่างก็ดาวิดแบ็คแฮมนะครับทุกคนตัวนั้นก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะ คันเขาเล่น เอ เอ็ม เอฟ หรือว่า ดี เอ็ม เอฟ อ่ะเออ มันหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าผมสิบ่เอามันลงเด้อเพราะว่าเขามีคิมมิดแล้วเด้อทุกคนอ่ะ เนี่ยแบ็คแฮมอ่ะ คันเขาเอาเหรียญกลางรับอ่ะมันยังดีเลยนะครับทุกคนตั้งหนึ่งร้อยเลยเด้ ต่อเลสก็มีสองปีเลยนะ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่านักเตะตำนานของผมเนี่ยแม่งมีโคตรเยอะเลยเด้อราคาเนี่ยโอ้โหมีเกือบครบนะครับทุกคน คือผมอ่ะเป็นสายสะสมเด้อ อ่า จี พี อ่ะผมไม่เก็บเลยนะครับทุกคน ผมสิไปโจ๊กอย่างเดียวเลยเด้อเนี่ยผมสะสมแม่งโคตรเยอะเลย เออประมาณนี้ละกันนะครับ แต่ว่ามันมีอ่าดาวิดแบ็คแฮมนะครับที่เป็นอ่าหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่เอามาใส่นะ อ่าโอเคนะครับมาเบื้องหน้านี่เลยละกันนะครับ อ่าโอเคมาเบื้องโค้ดกันได้ โค้ดก็เยอะอยู่นะทุกคน กับผมมาเล่นแต่โค้ดเดียวๆนะครับแต่เออเนี่ยบุกตัวเนี่ยเล่นแต่โค้ดเดียวๆนะครับไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะ โค้ดแรก็มีนะโค้ดหัวโล้นอ่ะ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน อ่ะนี่นี่นี่โค้ดแรกตัวนึงเนี่ยโค้ดแร อ่ะ ประมาณนี้ครับโค้ดผมไม่ค่อยได้ซื้อไว้เท่าใดแล้วก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเด้อทุกคน อ่ะโอเคนะครับมาเบื้องหน้านี่กันบ้างนะครับอ่ะ ฟีเจอร์เยอะอยู่นะ ฟีเจอร์อ่ะเออเป็นร้อยอยู่นะครับสองร้อยเกือบสองร้อยเลยมั้งเนี่ย อ่ะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับ นี่ครับตั้งแต่ตำนานโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวเป็นโลกก็มีนะ ตัวนี้ก็เป็นลูกรักของผมอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังๆบ่ค่อยได้ใส่เด้เพราะว่าเรามีเอ่อเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็เลยบ่ได้ใส่ อ่ะโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยเด้อแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับทีม อาร์ โอ วี อีกด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับ มาเบิ่ง อาร์ โอ วี กันต่อเด้อทุกคนกะ อาร์ โอ วี เนี่ยต้องจำเลยนะครับว่าผมบ่เล่นเลยนะครับ ทุกคนก็เยอะอยู่นะ บ่ได้เล่นมาเป็นเดือนหลายเดือนนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นแต่ PES นะทุกคนก็ต้องจริงจังกับ PES เด้อทุกคน เพราะว่าถ้าผมไปเล่นเกมอื่นเนี่ยคนก็จะบ่ค่อยเบิ่งเด้อแล้วก็บ่มีเวลามาเฮ็ดเกม PES เด้อทุกคน เอาเขาไปจกแพ็กกันเลยนะครับ ทุกคนก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นแพ็กหยังเด้อเป็นลูกแก้วเด้อทุกคนไปซูมกันเลยนะครับ ทุกคน อ่ะมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนล่ะบัดนี้ เออเออนี่เด้ กาได้มาสามลูกนะครับ เดี๋ยวผมสิไปจกให้เบิร์ดเลยเด้อทุกคนอ่ะ อ่ะโอเค ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า อาร์ โอ วี ของพี่เนี่ยแม่งมีนักเตะเออนักเตะแม่งติ <laughs> นักเตะแม่มึงสิอ่ามีอ่าตัวละครแม่งยังหลายเลยนะครับ ทุกคนอ่าบอกเลยนะครับว่าเกือบครบอ่ะ นี่ครับมีร้อยเจ็ดตัวเด้อทุกคน เกือบครบนะ ขาดอีกประมาณ สามสี่ ตัวเนี่ยก็จะครบแล้วอ่าโอเค มีอ่าบอกซูเปอร์แมนนะครับ แล้วก็ลิงนะครับทุกคน การหลังๆเนี่ยมันเข้ามาเยอะนะครับกับผมบ่ฮู้นะครับว่ามันซื้อตัวอย่างกันบ้างนะครับครับมียอนด้วย กับบ่ฮู้นะครับว่า เออ เพราะว่าผมก็บ่ได้เล่นมานานแหมทุกคนอ่ะมวยไทยก็มีเด้อ skin ก็มีนะอ่ะ skin นี่ก็สวยเด้อทุกคน แล้วก็ skin นี่ก็สวยนะ แต่ว่าผมชอบอ่ามวยไทยมากสุดนะ อ่ะมวยไทยเด้อ ตัวเนี้ย ประมาณนี้ครับ ไบโอก็มี แล้วก็บอกตัวนี้ก็มีนะครับทุกคน อ่ากะใครที่ว่าผมเก่งบ่เก่งเนี่ย ผมย้ำเลยนะครับว่าผมเล่นบ่เก่งเด้อ อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นโคตรบ่เก่งเลยนะครับ ทุกคน ไม่ต้องมาท้าพี่ดวนนะ พี่เล่นไม่เก่งเลยนะครับ ตัวเนี้ยเออออกของก็ออกบ่เป็นนะครับ ทุกคน ก็นั่นแหละก็เล่นแบบปกติเล่นกับเพื่อนขำๆเนี่ยเออ แต่ว่า rank ของผมมันอยู่ rank อะไรอะ rank ฟ้าฟ้าแหม diamond เหรอทุกคน ผมก็จำไม่ได้นะ rank ฟ้าฟ้าแหมสีฟ้าฟ้าแหม จำไม่ได้ว่ะ มันก็มันก็สูงอะไม่สูงหรอกกลางๆมั้งกลางๆนะผมจำไม่ได้ว่ะ เพราะว่าบ่ได้เล่นนานเลยทุกคน อ่ะนักเตะก็ประมาณนี้ครับ เอานักเตะอีกแล้ว ตัวละครก็ประมาณนี้ โอ้โห ติดปากว่ะทุกคน ไปเรียกนักเตะวะซาน อ่ะโอเคกับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตัวละครมีประมาณนี้ละกันนะครับ ทุกคน งั้นก็ไปเจอกันคลิปหน้ากันเลยละกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อละกะอย่าลืมนะครับร้านของพี่นะครับ ฝากไปกดติดตามหน่อยเด้อโอเคกะคลิปนี้ว่ามีอย่างมากบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ